สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีคันเบ็ดตีเหยื่อปลอมขนาดพกพา นะครับ มาแนะนำพี่ๆอีกแล้ว วันนี้เป็นคันคุณหยิน รุ่น Free Style Walker เป็นคันขนาดสี่ท่อนนะครับ เน้นการพกพาท่องเที่ยวตกปลาเป็นหลักเลย เวทที่ให้มานะครับคันนี้นะครับ สามขีดแปด เป็นคันขนาดสี่ท่อน เป็นคันแบงค์โทเล resist ฟูจิไกด์ฟูจิทั้งชุดนะครับ พกพาตกปลาท่องเที่ยวเดินทางสะดวกสบาย เป็นคันความยาวขนาดเจ็ดฟุตสี่ท่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับ สินค้าเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยเอามาแนะนำให้กับพี่ๆที่ชื่นชอบ คันเบ็ด ขนาดพกพา ได้รับชมกันก่อนเลยนะครับ มาพร้อมกับแพ็กเกจนะครับ กระเป๋าใส่คันเบ็ดอย่างดีด้านใน นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ คันเบ็ดคุณหยิน Free Style Walker นะฮะ มีให้เลือกทั้ง base และ spin นะครับ มีให้เลือกทั้ง base และ spin สวยๆเลยนะครับ งานคุณภาพอีกตัวหนึ่งที่ทาง คุณหยิน นะครับ ได้ทำขึ้นมานะครับ คันมีน้ำหนักเบามากๆนะครับ คันมีน้ำหนักเบามากๆเราสามารถเดิน ท่องเที่ยวตกปลานะครับ ตามห้วยตามแก่งนะครับ ได้อย่าง ยาวๆเลยนะครับ ในแต่ละวันในแต่ละทริปนะครับ ที่เราเดินออกตกปลา นะครับทำให้เราไม่เมื่อยไม่ล้านะครับ กับคัน เจ็ดฟุตสี่ท่อนนะครับ มีให้พี่ๆได้เลือกใช้ทั้งเบสและสปินนะครับ ต่อง่ายนะครับ ถอดประกอบถอดเก็บนะครับ ง่ายนะครับ แบงค์โทเลด้ามก๊อกพุดเดิ้ล สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านในนะครับ ของกระเป๋ากันนะครับ นี่นะครับ กระเป๋าด้านในก็จะมี ช่องใส่ นะครับ ในแต่ละ แต่ละอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ด้านใน สวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ในตัวการกระแทกที่อยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ สวยๆ พร้อมซิป แล้วก็มีตัวรัดคันนะครับ แล้วเรายังสามารถใส่อุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆได้อีกนะครับ ในนี้ มาทั้งเบสและสปินให้กับพี่ๆได้เลือกชมกันนะครับ ไกด์ฟูจิ resist ฟูจิ ทั้งชุดเลยนะครับ พี่ๆที่ชื่นชอบนะครับ กับ คันเบ็ดตกปลาขนาดพกพานะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ คุณหยินนะครับ Freestyle Walker เจ็ดฟุตสี่ท่อน weight สามขีดแปด weight เหยื่อที่ให้มานะครับ สองถึงสิบ กรัม นะครับ เราเล่นงาน นะครับ ตีน้ำไหลนะครับ ตี ตามห้วยตามแก่ง ได้อย่างสบายๆเลยครับ กับคัน action สวยๆนะครับ น่าจะมีพี่ๆหลายๆคนน่าจะเคยได้สัมผัสถึง action กันบ้างแล้วนะครับ เพราะคันตัวนี้ก็ได้วางขายในระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เลยเอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับ กับคันคุณหญิงนะ Free Style Walker ฝากพี่ๆไว้ครับ สนใจสั่งซื้อมาได้นะครับ ที่ร้านตี๋น้อยตกปลานะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ